ขอบคุณค่ะหมอ
อืม
หมอไม่บอกว่าที่นี่หนาว เปรี้ยวจะได้เอาเสื้อกันหนาวมาด้วย
ฉันไม่กล้า กลัวเปรี้ยวไม่มาด้วย ขอบคุณมากนะเปรี้ยวที่ ไว้ใจฉันนะ
ไม่ไว้ใจหมอก็ไม่ต้องไปไว้ใจใครที่ไหนในโลกแล้วล่ะค่ะ หมอแปลก
<laughs> เดี๋ยวนะ ฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะเรียกฉันแบบนี้อีกอะ
เปรี้ยวจำทุกอย่างเกี่ยวกับหมอได้หมดค่ะ ที่ไม่เจอกัน ก็ไม่ใช่ว่าไม่คิดถึง เปรี้ยว ระลึกถึงหมอเสมอค่ะ แต่ไม่กล้ารบกวน
งั้น ต่อจากนี้ไปเนี่ย ไม่ต้องเกรงใจอะไรฉันอีกแล้วนะ ตั้งแต่วันนี้ไป ฉันจะยืนอยู่ข้างๆเธอ เป็นคนของเธอ ฉันชอบเธอ ฉันพูดจริงๆนะเปรี้ยว ฉันชอบเธอ
ในวันที่เธอ ต้องเสียใจและมีน้ำตา
เปรี้ยว
ในวันที่เธอ อาจเหนื่อยล้าและไม่มีใคร
หมอรู้ไหม
แต่เธอจะมีฉัน คนนี
เปรี้ยวทั้งอยากได้ยินคำนี้
้อยู่ข้างกาย
แล้วก็ไม่อยาก
คอยห่วงใย ดูแลเธอ
เปรี้ยวไม่มีอะไรไปเทียบเคียงหมอได้เลย
ไม่ว่าใคร จะมองยังไงไม่สำคัญ
เปรี้ยวไม่มีอะไรดี
แค่เพียงเธอเท่านั้น
เปรี้ยวมันต่ำต้อย
ที่ฉันจะรัก
เปรี้ยวไม่มีคุณค่าพอที่จะเดินข้างๆหมอ
จากนาทีนี้จะมีแค่เธอ หัวใจ
โดยเฉพาะในฐานะคนรัก
ไม่ว่าเมื่อไร อยากให้รู้ว่ารักแค่เธอ
หมอควรมีคนรักที่ดีกว่าเปรี้ยวค่ะ
และจากนาที ทั้งชีวิตของฉันคือเธอ
เปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยว อย่าเพิ่งไป
ฉันจะกอดเธอไว้
คุยกับฉันก่อน
แม้นานสักเพียงไหน
ถ้าเกิดว่าเธอไม่ชอบฉันเนี่ย
คนนั้นก็คือ
ฉันจะไป แต่ถ้าเธอชอบฉันเนี่ย อะไรมันก็ไม่สำคัญทั้งนั้นเปรี้ยว
การเวลาอาจทำให้สองเราพบเจออะไร
เมื่อก่อนเปรี้ยวก็เคยคิดอย่างหมอค่ะ
ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงหัวใจของฉัน
แค่รักคำเดียวเท่านั้น
เรื่องราวมากมา
อย่างอื่นไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปสนใจ
ย ที่ผ่านมาไม่สำคัญ เท่าวันนี้ที่ฉันได้มีเธอ
แต่ถึงวันนี้ เปรี้ยวรู้แล้วว่าเราทำตามใจตัวเองทุกอย่างไม่ได้หมอ
ไม่ว่าใคร จะมองยังไงไม่สำคัญ แค่เพียงเธอเท่านั้น
เปรี้ยวไม่ได้โลกสวย
ที่ฉันจะรั
และเปรี้ยวก็ไม่ได้เดินอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์
ก จากนาทีนี้จะมีแค่เธอในหัวใจ
แต่นี่คือสิ่งเดียวที่คนไม่มีอะไรดีอย่างเปรี้ยว
ไม่ว่าเมื่อไร
ขอทำเพื่อหมอ
อยากให้รู้ ว่ารักแค่เธอและจากนาที
หมอจะต้องไม่ด่างพร้อยเพราะเปรี้ยวค่ะ
นี้ ทั้งชีวิตของฉันคือเธอ ฉันจะกอดเธอไว้ แม้นานสักเพียงไหน คนนั้นก็คือ เธอ
หมอควรมีคนรักที่ดีกว่าเปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวฟังฉันนะ ฉันไม่ใช่เด็กๆที่จะทำตามอารมณ์ ฉันเป็นผู้ใหญ่ที่ฉันรับผิดชอบการตัดสินใจของตัวเองได้แล้ว แล้วฉันก็ไม่เคยสนฉันไม่เคยแคร์อดีตของเธอเลย ฉันรู้แค่ว่าฉันรักเธอนะเปรี้ยว แล้วไม่ได้รักเดี๋ยวนี้ด้วย ฉันรักเธอมานานมากแล้ว ฉันรักเธอ ขอแค่เธอไม่รังเกียจฉันเปรี้ยว แล้วเราจะจับมือเดินไปด้วยกัน เดินไปกับฉันนะ ขอร้อง เปรี้ยว
ขอบคุณค่ะหมอที่ให้โอกาสเปรี้ยว เปรี้ยวจะเดินไปกับหมอค่ะ หมอรู้ไหม เมื่อก่อนเปรี้ยวเคยคิดว่าเปรี้ยวไม่มีอะไรดี แต่ตอนนี้เปรี้ยวว่าเปรี้ยววาสนาดีดีค่ะ หมอรักเปรี้ยว เปรี้ยวจะใช้โอกาสนี้ให้ดีที่สุด เปรี้ยวจะตอบแทนความรักความเมตตาที่หมอมีให้เปรี้ยวนะคะ ขอบคุณนะคะหมอ ขอบคุณ
แม้นานสักเพียงไหน คนนั้นก็คือ เธอ ฉันจะกอดเธอไว้ แม้นานสักเพียงไหน คนนั้นก็คือ เธอ